สวัสดีจ้า พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ ฮัลโหลวันนี้ก็มาพบกับโบกุ้งออนทัวร์กันอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนอะวันนี้กุ้งจะพามากินหมูกระทะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมาเบิ่งบรรยากาศจ้ะอยู่แถวเมืองทองจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะกุ้งพากันมาเกือบก่อนหมู่จ้ะพี่น้องคนบ้านได้เข้าจ้ะเขากำลังทยอยกันมาจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเข้าไปดูข้างในกันติพี่น้อง มามีอีหยังแหน่พี่น้องของก็น่ากินอยู่จ้ะอิ่มละ199 บาทเท่านั้นเองจ้ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ของก็เยอะจ้ะพี่น้อง อิ่มหนึ่งก็บ่แพงจ้ะพี่น้อง199 บาทนะคะ น้ำจิ้มแกก็อร่อยมีผักเยอะแยะไปหมดเลยจ้ะพี่น้อง มีเส้นแก้วเส้นวุ้นเส้น มีฟักทองมีหมดจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะมาเด้อมาเบิ่งของสำเร็จจ้ะพี่น้อง ของสำเร็จก็มีผลไม้จ้ะพี่น้อง มีแตงโมมีอะไรล่ะฝรั่งเยอะแยะจ้ะพี่น้อง ตำส้มนี่แซ่บคักพี่น้อง กุ้งมักแต่ตำส้มเลยเด้อขาดบ่ได้จ้ะพี่น้องมันไหนมีของทอดของอิหยังมีเบิดจ้ะพี่น้อง เลือกกินเอาได้หมดจ้ะพี่น้อง อิ่มหนึ่งจ้ะ199 บาท พอกินอยู่จ้ะปกติแถวนี้มันจะ200กว่าบาทเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้าพวกของสดจากกุ้งจ้า พวกอาหารทะเลจ้ะพี่น้อง หอยแครง พวกหอยจ้ะพี่น้อง มีปูจ้า ปูก็ตัวใหญ่ๆอยู่จ้ะพี่น้อง มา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  ถึงเวลากุ้งกินแล้วจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็ดำๆเนี่ยนะ <laughs> อย่างหัวเด้พี่น้องย่างจนดำ
ขอบคุณค่ะ
เอาเบคอนนะพี่น้องหั่นไอ้พันใส่เข็มเห็ดเข็มทองอะพี่น้อง ย่างจนดำนะจ๊ะพี่น้องแต่ก็แซ่บคือเก่าแหละจ้า กุ้งจ้ะพี่น้อง เลือกกินบ่ถือจ้ะพี่น้อง กินแต่หมูกระทะหลายจนเป็นอ้วนเป็นหมูแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกุ้งแหน่เด้อจ้า อยู่ในช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ในไอ้เขาเขียนว่า YouTube ไอ้สีแดงๆอะจ้ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ยั่วๆจ้า